สวัสดีค่ะพบกับป้าฐาปนี ชาแนลนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาทำแกงส้มนะคะทุกคนป้าถาทำต้มน้ำไปแล้วนะคะ ใส่น้ำแกงใส่พริกแกงเลยนะคะ ป้าถาตำน้ำโคตำน้ำให้มันข้นๆป้าถาใส่ ตำปลากับพริกลงไปด้วย ป้าถาจะแกง ส้มปลา กระฉูด ปลาฉูด แล้วก็กับ ถั่ว เนื้อปลามันฟูมาก ป้าถาตั้งน้ำก่อน ป้าถาใส่เกลือลงก่อนนะคะ เราก็จะใส่เกลือชมพูเราเหมือนเคยนะคะเราอยากกินอะไรเราก็ทำกินเองนะคะทุกคนถ้าซื้อข้างนอกกินแล้วร่างกายเราไม่โอเคเราก็ต้องหันกลับมาทำเองนะคะ เราอยากกินอะไรเราก็ทำเนาะ อาจเป็นคนอื่น เราก็เลยต้องทำกินเองนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งป้าถาต้องทำผักให้มันนิ่มๆด้วย ถ้าซื้อกินก็ผักเขาจะกรอบป้าถาก็จะกินไม่ค่อยได้ ป้าถาก็จะเจ็บแหนบ ป้าถาก็จะทำกินเองนะคะ ป้าถาก็ทำไม่มากนะ ทำแค่นี้ ป้าถาชอบกินหัวปลา นี่ป้าถาใส่ลงไปเลย นี่ค่ะ ป้าถาก็จะใส่ ถั่วฝักยาวลงไปเลยนะคะป้าถาอยากกินแกง <laughs> อยากกินแกงส้มกับถั่ว ป้าถาก็จะใส่ลงไปเลยเพื่อให้ถั่วมันนิ่มให้ถั่วมันสุกนิ่มๆ เพราะเนื้อปลามันสุกเร็ว นี่ค่ะ น้ำแกงอาจจะไม่ค่อยแดงนะคะ เพราะป้าถากินเผ็ดไม่ได้ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน อย่างถ้าเราทำเองเราจะควบคุมอาหารของเราได้ไงว่าเราจะกินได้ประมาณไหนอะไรยังไง แล้วก็อร่อยสำหรับเราด้วย แต่ถ้าเราซื้อเขากินอ่ะ เราก็ต้องกินในแบบฉบับที่เราซื้อมาเขาก็ทำเพื่อคนส่วนรวมเนาะ แต่เรากินกับเขานานไม่ได้ เราก็ต้องทำอาหารกินเองนะคะ เสียงมันจะดังเนาะ เสียงดังไอ้เครื่องตัวเตาไฟฟ้ามันจะดัง วันนี้ป้าถาก็อยู่มุมเตาไฟฟ้า มันจะสะดวกกว่า เรารอน้ำเดือดก่อนนะคะ เดือดแล้วนะทุกคน เรามาปรุงรสกันเลยค่ะ นี่หัวปลา ป้าถาชอบกิน เนี่ยค่ะ เอาเนื้อปลาเขามาตำน้ำพริกด้วย เนื้อปลามันจะฟูอย่างเงี้ย ป้าถาขอชิมถั่วว่ามันสุกได้ที่ยัง เกลือไปหน่อย ถั่วพวกนี้มันจะแข็งนะทุกคน เพราะว่าถั่วปลอดสาร ใส่น้ำมะขามนะคะ ปรุงรสตามที่ต้องการนะคะทุกคน ใครกินอะไรได้ก็ใส่ลงไปได้เลยนะคะ ป้าถาจะกินออกเปรี้ยวนิดนึง ป้าถาก็จะใส่เปรี้ยวนำ แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนะ ใครที่ไม่กินซีอิ๊วขาวใส่น้ำปลาก็ได้นะคะ แต่ป้าถาใส่ซีอิ๊วขาวนะ เพราะว่าป้าถาคุมเนาะ ยังคุมอาหารอยู่ ก็คือมันต้องคุมตลอดชีวิตเนี่ย <laughs> จะบอกว่าคุมอาหารอยู่ไม่ได้ แต่พอป้าถากินแล้วมันก็ชินนะ มันก็โอเค แล้วก็เลือกชนิดที่เราต้องการเนาะ ยี่ห้อที่เราต้องการ มันก็จะออกเปรี้ยวเค็ม แล้วก็เอาใส่หวานตัดไปนิดนึงให้มันนัว ไม่ต้องกลัวคาวนะคะทุกคน เพราะปลามันสุกแล้ว บางคนบอกป้าถาทำไมต้องใส่กะปิไม่กลัวคาว เอ้ย ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลไม่กลัวคาว ไม่คาวนะคะทุกคน มันก็จะตัดรสชาติของเขา โอเคแล้วค่ะทุกคน นี่ก็จะ <coughs> ตัดด้วยน้ำปลา เพราะซีอิ๊วขาวอ่ะ มันจะไม่เค็ม แล้วก็น้ำปลาตัดให้มันนัวเพิ่มรสชาติไปนิดนึง ป้าถาไม่ได้บอกว่า ป้าถาเครื่องแกงป้าถาจะไม่มีกะปินะคะทุกคน เพราะป้าถากินไม่ได้นะ คุณหมอยังขอร้องอยู่ เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาเนี่ยป้าถาก็จะครบ 5 ปีแล้ว ถ้าเชื้อมะเร็งมันไม่ขึ้น เราก็โอเค ผ่านได้ <laughs> แต่ว่าก็คือยังต้องคุมอาหารเหมือนเดิมนะ เพราะทุกคนมันเชื้อมันอยู่ในตัวเราเนาะ มันจะโผล่ขึ้นมาตอนไหนเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสกัดมันไว้ อย่าให้มันออกมา อร่อย อร่อย อร่อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แกงส้มป้าถา ฝากกดไลค์ กดไลค์ ฝากกด Subscribe ป้าถาด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ